โอเค มา เลือดพร้อม ใจพร้อม กายพร้อม กูจะเข้าไปเจียนมึงละ มา เออ เออ เฮียแม่งกูตกใจหมดไอ้สัตว์ เฮียแม่ง เฮียแม่ง jump scare กูหาพ่อมึงดิไอ้สัตว์ โวยเอ้ย jump scare หาพ่อมึงเหรอ นี่มัน jump scare ผมอะ ทำให้ผมตกใจอะไอ้เหี้ย uninstall เลยได้ไหมเนี่ย ไม่เอ้ยร้องเสียงหลงเลยไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ย กี้แม่มึงอะ เกาะห้าสองร้อยห้า เก็บไปขายให้หมดเลยเฮ้ย พูดคุยกับ ชิส ชิว